สวัสดีค่ะ มื้อเย็นนะคะ ก็อะโวคาโดครึ่งผลนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งผลจัดให้น้องเมดาไปเรียบร้อยแล้วก็จะทานตามคัมภีร์นะคะอะโวคาโดวันละครึ่งผล แต่ถ้าทานหนึ่งผลก็วันเว้นวันนะคะ เจ้าอะโวคาโดนี่คือเป็นตัวเพิ่มกรดไขมันดี แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุก ถ้ามันสุกเม็ดมันจะออกง่าย นะคะ แงะเมล็ดมันออกนะคะ อ่า เป็นตัวเพิ่มกรดไขมันดีนะคะ มันเป็นผลไม้แห่ง ผลไม้แห่ง fertility เลยแหละนะคะ เราต้องทาน เพราะว่าผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ ฮอร์โมนเพศหรือฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยนะคะ ผลิตมาจาก ไขมันค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นไขมันชนิดดี เราจะได้มีฮอร์โมนเพศดีๆนะคะ นี่ นะคะ ครึ่งหนึ่งแบบนี้ เวลาเราจะทานนะคะ เดี๋ยวครูก้อยให้ดู นะ นี่ค่ะ อะโวคาโดนะคะ เราก็จะทานคู่กับน้ำผึ้งชันโรงตัวนี้นะคะ ราดน้ำผึ้งชันโรง บางคนไม่รู้จักนะคะ คือชันโรงจะเรียกมันว่าผึ้งมันก็ไม่ใช่ผึ้งอะนะคะ เพราะมันคือตัวชันโรง มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเลยค่ะ ที่เป็นแมลงคล้ายกับผึ้ง แต่มันไม่มีเหล็กในนะ เขาก็เลยเรียกมันว่า stingless bee honey ก็คือ เอ่อ เป็นผึ้งที่ไม่มีเหล็กในนะคะ ลักษณะสีของชันโรงก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละกระปุกหรือว่าแต่ละล็อตนะ เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันไม่ใช่แบบเหมือนผึ้งเลี้ยงค่ะ พวกนี้มันจะไม่กินน้ำตาลเลยนะคะ คือชันโรงเนี่ยข้อดีของมันคือ ถ้ามันกินน้ำตาลที่มนุษย์วางให้มันตายเลยนะคะ แล้วก็การเก็บเกี่ยวชันโรงเนี่ยเป็นปีเลยนะคะ ถึงจะได้น้ำผึ้งอ่ะเป็น เป็นกิโล แล้วก็ราคาสูงมากๆนะคะ ในทางของ เอ่อยุโรปนะคะ บราซิล ออสเตรเลีย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น ในญี่ปุ่นเนี่ยซีซีละพันบาทเลยนะคะ ซึ่งมันหายากมาก คนไทยรู้จักน้อยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะอยู่ในทางตอนใต้ของไทย แล้วก็ถูกมาเลเซียกว้านไปหมดเลย โดยเฉพาะคนที่กำลังจะปั๊มลูก เพราะมันมีงานวิจัย เจ็ดร้อย ฉบับนะ มากกว่า เจ็ดร้อย ฉบับทั่วโลกเลยนะคะ ที่พูดถึงการส่งเสริมภาวะเจริญพันธุ์ ทั้งในผู้ชายและในผู้หญิง ในผู้ชายนี่มันช่วยให้สเปิร์มแข็งแรงนะคะ แล้วก็เพิ่มการวิ่งว่ายนะคะ เพิ่มจำนวนของสเปิร์ม ในแง่ของผู้หญิงนะคะมันจะช่วยในเรื่องของการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ลักษณะมันจะอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ มันจะไม่หวานนะคะ เพราะว่ามันมีการหมักตามธรรมชาติ ซึ่งอีตัวการหมักธรรมชาติตัวนี้มันจะมีโปรไบโอติกชั้นดีนะคะ ที่จะไปอยู่ที่มดลูกและลำไส้ ส่งผลให้ร่างกายเราเนี่ยมีความสมดุล ถ้าร่างกายเราไม่มีโปรไบโอติกชั้นดี ร่างกายเราก็จะอ่อนแอนะคะ ถ้าไม่มีโปรไบโอติกชั้นดีที่มดลูกเราก็จะติดลูกยาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ค่ะคือโปรไบโอติกตามธรรมชาติ และงานวิจัยบอกเลยว่ามีกรดฟีนอลิกสูงมากๆ ซึ่งเป็นสาร antioxidant ระดับซูเปอร์นะคะ สูงกว่าน้ำผึ้งรวงนะคะ สิบ เท่า กินไปเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นรสชาติมันก็จะแบบอมเปรี้ยวอมหวาน เพราะมันเป็นการหมัก แล้วมันยังมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิตนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้ผ่านความร้อนนะคะ มันยังคงคุณค่าซึ่งวิตามินซีนะคะ แล้วก็โปรตีนที่มาจาก ตัวน้ำผึ้งแท้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย พูดง่ายๆเหมือนเรากินมันคือเกสรดอกไม้ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อืม อร่อยมาก เพราะน้ำผึ้งชันโรงมันอมเปรี้ยวนะ ดูสีนะ บางขวดสีดำๆเลยนะ บางขวดก็จะแดงๆ บางขวดก็จะส้มๆ เป็นว่าถ้ามีปัจจัยมากก็เติมได้อีกนะ <laughs> เพราะมันขึ้นอยู่กับชนิดของ พันไม้อะค่ะ ที่เจ้าตัวชันโรงเนี่ย เขาไปดูดนะคะ นะคะ มันก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าแบบเขาไปดูดที่สวนมังคุด มันก็จะออกสีดำๆ ถ้าไป ไปดูด เอ่อ ดอกไม้ของ ต้นทุเรียนอย่างเงี้ย มันก็จะออกสีส้มๆ อร่อยมาก จัดไปนะ กูก็ชอบเอามาใส่ในขิงดำ กินกับขิงอะ แล้วก็สามีก็เอาไปใส่กับน้ำต้มรากปลาไหลเผือก กินวันหนึ่งประมาณช้อนโต๊ะได้เลย หรือถ้าไม่ทานก็แบบ เนี่ยตักแล้วก็ ซดเลย อืม หรือว่าราดบนสตรอเบอรี่อะ ช่วงไหนที่เรารู้สึกเจ็บคอเหมือนกำลังจะเป็นหวัดอะ อ้าปากแล้วเทหยอดลงไปในคอเลย มันจะมีโปรไบโอติก อีกวันรุ่งขึ้นคือหายเจ็บคอเลย สุดยอดมาก ซึ่งตัวนี้หายากมากนะ บอกเลยบางทีมันก็ เข้ามาแค่แบบไป สี่สิบกระปุก ห้าสิบกระปุก แล้วก็มันก็ต้องรอ เพราะว่า ตัวชันโรงมันก็จะดูดน้ำหวานได้น้อยนะคะ เพราะว่า มันเป็นแมลงตัวเล็กอะค่ะ เขาจะเรียกมันว่าผึ้งจิ๋ว ผึ้งจิ๋ว ผึ้งจิ๋ว กินก่อนนะ มื้อเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ไม่ต้อง ทานข้าวทานอะไรเยอะมากเกินไป พวกคาร์โบไฮเดรตก็ลดๆนะคะ แล้วก็กินแบบนี้ได้ แล้วก็ไข่ต้ม สักใบหนึ่ง นะ นะคะ เชคโปรตีนอีกสักซองหนึ่ง แค่นี้ก็อิ่มน่าดูแล้วนะ อืม คือเราอิ่ม แต่เราต้องอิ่มแบบเราได้สารอาหาร ไม่ใช่อิ่มแบบอิ่มแล้วได้น้ำตาลได้แป้ง ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพาเด็ก ไปเดินเล่น มีติดบ้านนะคะ เก็บในตู้เย็นก็ได้นะคะ เก็บนอกตู้เย็นก็ได้